Hi สวัสดีค่ะ Today with น้องแพทนะคะ เราต้อง speak English
เฮ้ย น่าทำ Vlog ว่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่สยามนะคะ เย้เราอยู่กับพี่พิมพ์แล้วก็พี่ปุ้ยฝ้ายเราไปถ่ายนี่มา ตู้สติกเกอร์ที่ลีโดนะคะ
ใช่ค่ะ น่ารักไหม
น่ารัก
ตอบสิว่าน่ารัก
บอกสิว่าน่ารัก รู้ใช่ไหมเออ
ตรงเนี้ย เอ้ย ร้านนี้ เราจะมาปริ้นรูปกันนะคะ
เพราะว่าเรามีกัน3คนค่ะ
ใช่เราต้องการ
อันเดียวเรา
อันนี้ไม่พอเนาะ
ใช่ไม่พอต้องแบ่งกัน
ดูหน้า ไปกัน
งงมาก
ว้าว
ก็คือพวกเราไม่มีใครพกเงินสดนะคะ
ก็เลยไม่ได้เข้าค่ะเมื่อกี้
เออ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายใจ
จ้า สวยจ้าสวยสวยใช่ไหมทุกคนสวยจ้าโอเค
โอเค เดี๋ยว เราจะไปกดตังค์กันนะคะ สมัยนี้ใครเขาพกเงินสดกัน
Hi everyone, today we will learn
English with Teacher Pat.
มา
Yay!
Okay, today our vlog gonna be in English.
Wow. Wow, okay, thank you ค่ะ บ๊ายบาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตลก
โอ้หน้าม้า My hair my
แบง
ฮะ
หน้ามาเรียกว่าแบง
ไม่ เอานะ โอเค my bank นะคะ อุ้ยนะคะ
ไม่แบงนะคะ
My bank is broken. <laughs>
Has money.
I'm the only one who has money.
Yeah, and I ติดหนี้แพท right now. Yeah.
I'm on Pat.
I own Pat.
Here.
Huh? Here. Here.
ตลกใช่ไหม
ทุกคนเมื่อกี้คือคำว่า here ที่แปลว่าที่นี่นะคะ
Here.
Yeah. ถึงแล้ว Let's go. มัวแต่ยืน
ยืนเออ
ทำอะไรกันไม่รู้
คุณเขาได้เสื้อแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะ เข้ามาปั๊บคุณเขาก็เดินตรงหลิ่งเพื่อมาซื้อชุดเขาเรียกอะไรบันอะไรเสื้อนะ
Butcher Butcher
เสื้อเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
บัตเนี่ยแหละ บัตเชอร์บัตเชอร์
หรอ
เชอควรจะเชอร์มากกว่านะถ้าเซอร์ก็แปลกๆอาจจะไม่ใช่ทั้งคู่ขออภัยด้วยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นคำตรงนี้นะว่าเพื่อนอยู่ข้างล่าง
เออ มันเรียกว่าอะไร
ขึ้นคำตรงนี้
ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไปโรงเรียนมาแตนะคะ เพื่อไปดูเป็นคริสต์มาสโชว์
Musical
เออมันจะเป็น musical ด้วย แล้วก็มันจะเกี่ยวกับการเกิดของพระเยซู แต่มันจะมีอะไรมากกว่านั้น
เฮ้ย
เออเขาจะทำให้มันแบบ feel แบบรุ่นใหม่รุ่นใหม่หน่อยอะแบบปีที่แล้วนี่ประทับใจมากเจ๋งมาก
เราต้องไปดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง
ไปดูเลย น่ารัก เบอร์เบอร์เบอร์เฮ้ยแสงสวย <gasps> แสงสวย ไปละ ไอดอลท่านหนึ่งกรี๊ด
ข้าเป็นถึงกษัตริย์เฮโรดผู้เกิดมาเพื่อเป็นราชา มีเงินมีทองร่ำรวยล้นฟ้าเป็นราชามั่งมั่งเลิศนา แต่ก็มีเรื่องคำทำนายที่มาเปรียบกดข้าไป ข้าจึงขอสั่งพวกเจ้าทุกคนออกไปฆ่าชายทุกคนในเบธเลเฮมและสถานที่ใกล้เคียงเดี๋ยวนี้
นี้นะครับสิ่งที่พ่ออยากจะกล่าวมากที่สุดก็คือ
ศิษย์เก่ามาแตครับศิษย์เก่ามาแตครับ
ติดต่อค่ะ
สวัสดีทุกคนเราก็ดูโชว์เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาถ่ายรูปเล่นกันถ่าย TikTok ได้เอ่ย
ติดตามชมภาพสวยๆได้ที่ไอจีของพวกเราทั้ง3คนนะคะ
ใช่เดี๋ยวแปะไว้ให้ อันนี้คือขายของแหละ
ใช่
<laughs>
ขายตรงๆไม่อ้อม
ก็เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ แล้วก็มาปิดคลิปตรงนี้เลยละกัน ก็อย่าลืมกด
บาย
ไหนๆปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งติ่งติ่ง
กิ้ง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 ด้วย
ติงติงติง
เออ
นะคะช่อง
พี่กาแฟ
พีกาแพท
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าเธอว่างอยู่รับไปอยู่ในที่ไหน อย่ามีเธอไม่ใช่แค่มีใคร
ตึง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 
เขินวะ
ไม่ว่า
คนเยอะ หนึ่งสองสาม ถ้าเธอว่างอยู่รับไปคิวได้ที่ไหนอยากมีเธอไม่ใช่แค่มีใคร
ติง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 
เธอมาไม่ว่าอะไรจะชวนเธอคนนี้มาเป็นเหมือนใจเธอว่าไง ว่าไง มันไม่ผิดใช่ไหมคนดีเธอไม่ว่าอะไรจะชวนเธอคนนี้มาเป็นหวานใจ ว่าไง หวานใจ มันไม่ผิดใช่ไหมหวานใจ